เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ ชั้น สี่ ห้องประชุมสมภมิตรศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ เข้ารับมอบโล่เกียรติคุณ คนดีสี่จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ เกียรติประวัติ และผลงานที่ได้รับการยกย่องให้เกิดการรับรู้ในสังคมอย่างกว้างขวาง เป็นแบบอย่าง และเป็นแรงจูงใจในการทำความดีแก่บุคคลอื่นในสังคม โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน มอบโล่เกียรติคุณคนดีสี่จังหวัดกาฬสินธุ์ ในการประชุมคณะกรรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ครั้งที่ สอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นายโคสิทธิ์ธีรกุล ประธานสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เป็นประธาน การเปิดประชุมสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ สมัยสามัญสมัยที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรับรองรายงานการประชุมสภาเทศบาล ตอบกระทู้ ถาม การขออนุมัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ หมวดครุภัณฑ์ และญัตติขอความเห็นชอบ เปลี่ยนแปลงคำชี้แจง ครุภัณฑ์โฆษณา และเผยแพร่ป้ายคะแนน จอ แอล อี ดี ญัตติขออนุมัติโอนเงินงบประมาณ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ ประเภทเงินอุดหนุน และเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้สูงอายุและคนพิการ วัดใต้โพคำ ดร.ศิรินันท์หล่อตระกูลรองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และพนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เข้าร่วมอบรมโครงการส่งเสริมศักยภาพผู้สูงอายุ ยิ่งสูงวัยยิ่งไฟแรง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในหัวข้อสูงวัยอย่างมีคุณค่า ชีวิตดีกว่าธรรมชาติร้อยปีไม่มีป่วย โดยได้รับเกียรติจากนายชยพลฉิมปรี ผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เป็นวิทยากรพิเศษ ในหัวข้อสูงวัยอย่างมีค่า ชีวิตดีกว่าธรรมชาติร้อยปีไม่มีป่วย และได้รับเกียรติจากนางดวงใจคานประเดิม พยาบาลวิชาชีพชำนาญการเป็นวิทยากรให้ความรู้ผู้สูงอายุอายุยืน วันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงยิมเนเซียมสนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ นายนพสิทธิ์กุลเจริญวิรัตน์เป็นประธาน เปิดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนเทศบาลสี่เฉลิมพระเกียรติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดขึ้นเพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีน้ำใจเป็นนักกีฬา และมีความสามัคคีในหมู่คณะ พร้อมทั้งการส่งเสริมให้เด็กได้รับการพัฒนาด้านจิตใจ ร่างกาย สติปัญญา อารมณ์และสังคม ที่สำคัญเพื่อส่งเสริมความสามัคคีของนักเรียน โดยมีดร.มานิตเหลื่อมกุมาร ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลสี่เฉลิมพระเกียรติ เป็นผู้กล่าวรายงานในครั้งนี้ เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นำโดยนายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนการงาน ลงพื้นที่ชุมชนวัดป่าทุ่งศรีเมือง มอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อให้การช่วยเหลือเยียวยาและบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น เมื่อวันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะครูและพนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ร่วมพิธีอัญเชิญถ้วยรางวัล สาม รางวัล ของโรงเรียนเทศบาลสี่เฉลิมพระเกียรติ ซึ่งมีรางวัลดังนี้ หนึ่ง รางวัลสถานศึกษาพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง รางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยวงดนตรีพื้นบ้าน โปงลาง ศรีสินถิ่นโปงลางคว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดดนตรีพื้นบ้านวงโปงลาง ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในงานมหกรรมภูมิปัญญานันทนาการท้องถิ่นอีสาน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อุดรธานีฮอลล์ ชั้น สี่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี สาม รางวัลชมเชยระดับประเทศ ประเภททีมหญิง ระดับประถมศึกษาการสวดมนต์หมู่สรรเสริญ พระรัตนตรัยทำนองสารพัน ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ พระราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยศูนย์ส่งเสริมศีลธรรม วัดชัยชนะสงคราม และกระทรวงวัฒนธรรม โดยมีนายมานิตเหลื่อมกุมาร ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลสี่เฉลิมพระเกียรติ อัญเชิญรางวัลไปยังโรงเรียนเทศบาลสี่เฉลิมพระเกียรติ และได้รับเกียรติจากนายรุตติศักดิ์ รังสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในครั้งนี้ เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงภาพยนตร์ เอ็ม วี พี หนึ่ง บิ๊กซี กาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาล และนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เข้าร่วมเสวนาชวนคิด บทเรียนจากภาพยนตร์สัปเหร่อ สู่ชุมชนกรุณา เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เพื่อการอยู่ดี ตายดี คนตายเป็นครู คนอยู่เป็นนักเรียน ซึ่งเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดขึ้น เพื่อสะท้อนถึงอิทธิพลทางวัฒนธรรม วิถีชีวิต ความเชื่อให้กลุ่มผู้นำชุมชน กลุ่มจิตอาสา ผู้นำศาสนาเยาวชน จากการเสวนาครั้งนี้ ทำให้เราตระหนักได้ว่าความตายจะเป็นสิ่งสามัญ และเป็นความจริงในโลกที่เราไม่มีทางปฏิเสธได้ว่ามนุษย์ทุกคนต้องตาย ไม่ว่าคุณจะยากดีมีจน รวยล้นฟ้าหรือยาจก สุดท้ายร่างกายนั้นจะกลับคืนสู่ผืนแผ่นดิน และเหลือเพียงเรื่องราวดีชั่วให้ผู้อื่นได้เล่าขาน เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดนิทรรศการ การแสดงผลงานวิชาการของสถานศึกษา และพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้จัดขึ้น เพื่อสร้างความตระหนักและเห็นความสำคัญของการศึกษา เพื่อให้เกิดความภูมิใจและเป็นเกียรติ เป็นศักดิ์ศรีของนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ โดยผู้เข้าร่วมพิธีประกอบด้วยนักเรียนที่จบระดับชั้นอนุบาล ประถมศึกษาปีที่หก มัธยมศึกษาปีที่สาม และมัธยมศึกษาปีที่หก เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบรมรูปทรงม้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่า นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหาร เทศบาล พนักงานเทศบาล ร่วมพิธีถวายราชสักการะ และถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันท้องถิ่นไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยคณะรัฐมนตรีมีมติกำหนดให้วันที่ สิบแปด มีนาคมของทุกปีเป็นวันท้องถิ่นไทย เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงมีพระบรมราชโองการให้ยกฐานะตำบลท่าฉลอม ขึ้นเป็นสุขาภิบาลท่าฉลอม ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการกระจายอำนาจ การปกครองให้แก่ประชาชน และถือเป็นการกำเนิดของการปกครองส่วนท้องถิ่น ครั้งแรกในประเทศไทย โดยได้รับเกียรติจากนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดดงปอ ตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ นายมานิตชัยศิวามงคล รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยพนักงานครู เจ้าหน้าที่เทศบาล และพี่น้องประชาชน เข้าร่วมพิธีการปักเขต วิสุงคาม สีมา เขตที่พระราชทานแก่พระสงฆ์ เพื่อใช้ในการสร้างอุโบสถ หรือเขตที่พระสงฆ์ได้ประกอบสังฆกรรม พระมหากษัตริย์ ผู้เป็นองค์ศาสนูปถัมภก มีพระราชประสงค์ อำนวยความสะดวกแก่พระสงฆ์ จึงออกประกาศ พระราชทาน ที่ตั้งวัด เป็นวิสุงคามสีมา โดยได้รับเกียรติจากนายสันติ จตุพันธ์ นายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระเดชพระคุณ พระเมธีวัชราจารย์ เจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ในการปักเขตวิสุงคามสีมาครั้งนี้ โดยวัดดงปอ ตั้งอยู่ชุมชนดงปอ ตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ตั้งวัดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ได้รับพระราชทาน วิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ปัจจุบันมีพระครูประทีปธรรมดิสัย เป็นเจ้าอาวาส เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและคนพิการวัดใต้โพค้ำ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาล เข้าร่วมตรวจประเมิน หน่วยไตเทียมเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ และขอรับรองมาตรฐาน รักษาโดยการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม จากคณะกรรมการตรวจประเมิน หน่วยบริการสาธารณสุข โดยคณะอนุกรรมการตรวจรับรองมาตรฐาน การรักษาการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม จะนำเข้าพิจารณาในที่ประชุมคณะอนุกรรมการต่อไป เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาราชา ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่า นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาล เข้าร่วมกิจกรรมวันอสม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อยกย่อง เชิดชูเกียรติ เสริมสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน และผลักดันให้มีวันสำคัญของอาสาสมัครสาธารณสุขทั่วประเทศ โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงสาธารณสุขได้มีความขวัญอสมแห่งชาติ ภายใต้หัวข้อ อสมทั่วไทยร่วมใจให้บริการ สุขภาพปฐมภูมิ ทุกกลุ่มวัย เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรง ระบบสุขภาพ และการพัฒนาศักยภาพของอสม โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เช่น แอปพลิเคชัน Smart อสม เพื่อมุ่งให้ประชาชนทุกกลุ่มวัยเข้าถึงบริการสาธารณสุขอย่างมีประสิทธิภาพทั่วถึงทุกพื้นที่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมวายุภักษ์ โรงแรมเซ็นทรา ศูนย์ราชการ และคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ แจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ เข้ารับรางวัลอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนดีเด่น ประเภทเทศบาล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นางนิพามาสันเทีย ได้รับคัดเลือกเป็นอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนกลาง เนื่องในวันอปพล ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายอนุทิน ชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะผู้บัญชาการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนกลาง เป็นประธานมอบโล่เชิดชูเกียรติ และได้รับเกียรติจากนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนจังหวัดกาฬสินธุ์ และนายตีรัตน์หนูแก้วขวัญ รักษาราชการแทน หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ร่วมเป็นเกียรติในครั้งนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พุทธมณฑลจังหวัดกาฬสินธุ์แก่งดอนกลาง นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ เป็นประธานเปิดกิจกรรมปลูกต้นไม้ ตามโครงการกาฬสินธุ์ร่วมใจ ปลูกต้นไม้ เพิ่มพื้นที่สีเขียว พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาล เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ รวมทั้งร่วมสืบสานรักษาและต่อยอดตามพระปฐมบรมราชโองการ ตลอดจนเพื่อขับเคลื่อนพัฒนาจังหวัดกาฬสินธุ์ให้สอดคล้องตามทิศทางพัฒนาประเทศสู่สังคมคาร์บอนต่ำ โดยปลูกต้นไม้ในท้องที่จังหวัดกาฬสินธุ์จำนวน เจ็ดแสนสองหมื่น ต้น เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พิพิธภัณฑ์ของดีเมืองกาฬสินธุ์หอศิลป์ นายนพสิทธิ์กุลเจริญวิรัตน์ รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล เมืองกาฬสินธุ์ เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อม งานประเพณีสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการเตรียมการจัดงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายน โดยกิจกรรมจะมีการอัญเชิญพระพุทธสำริดนิรโลคันตราย หลวงพ่อองค์ดำชุ่มเย็น พิธีรดน้ำดำหัวขอพร ผู้สูงอายุ พิธีทำบุญตักบาตรเพื่อให้ประชาชน ชุมชนได้สรงน้ำพระพุทธรูปพระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในงานประเพณีสงกรานต์ การประกวดขบวนแห่สงกรานต์ การประกวดฟ้อนรำประยุกต์ และกิจกรรม เศรษฐกิจสร้างสรรค์ ลานวัฒนธรรม ทั้งเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยในท้องถิ่นให้คงไว้